วันนี้ก็เช้าวันที่สองแล้วค่ะของการทดลองใช้ชีวิตแบบไม่ซื้อ ก็ยังไม่มีใครตื่นเลยในออฟฟิศ ปูตื่นมาก็ คิดว่าวันนี้จะเริ่มต้นใช้ชีวิตยังไงดีก็เลยไปค้นของ ในกระเป๋าเดินทางของเดิมๆของตัวเอง ก็เจอนี่ เจอเสบียง ที่เก็บเอาไว้ที่ซื้อนานแล้วและไม่ยอมกินสักทีคราวนี้เราจะได้ใช้จริงๆแล้วก็นี่ด้วยกระติกเอาไว้ใส่น้ำ น้ำเย็นจะได้ไม่ต้อง ไม่ต้องหิวกาแฟตอนกลางวัน ชงตอนเช้าไปเลย ปุกกี้กินข้าว ค่ะ
ไม่เคยกินอะไรปลาร้าขนาดนี้มาก่อนเลยอะ
นี่ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งนะคะของวันนี้มื้อแรกมื้อกลางวันไม่ใช่มื้อแรกหรอกที่ สัปดาห์ขอเขากิน ที่ปุกกี้ฝากท้องค่ะ นี่นะคะพอกินเสร็จแล้วปุ๊กก็ รับหน้าที่ล้างจาน เพราะว่าก็เป็นการช่วยเหลือ สังคม เป็นการตอบแทนพี่ๆที่เลี้ยงข้าวนะคะ แล้วก็ใช้แรงงานแลกไม่มีเงิน
ไปนิทรรศการที่รามาการ์เด้น
จัดนิทรรศการ
งานจินตปัญญา
อ๋อ
พี่อ้อยก็ชวนไปไปขายเสื้อ
ง่วงอ่ะอยากกินกาแฟเย็น
วันนี้เขาจะไปจัดนิทรรศการ
ปกติเวลานี้ต้องเดินไปซื้อกาแฟเย็นแล้วอ่ะ
หิวมาก
อืมหลังเที่ยงกินข้าวเที่ยง ง่วงมากนอนตั้งหลายรอบแล้ว ชงเองไม่ได้ด้วย ไม่มี ต้องซื้อน้ำแข็งอีก ที่นี่เขาไม่กินน้ำแข็งกัน
สวยกู
เขาก็ไม่กินกาแฟเย็นกันด้วยอ่ะ ง่วงเนาะ
ตอนนี้ก็ตอนเย็นแล้วนะคะใกล้ถึงเวลากินข้าวเย็นแล้ว ก็อย่างที่เห็นว่าตอนบ่ายก็ปุ๊กก็ง่วงไม่ได้กินกาแฟแล้วก็ ไม่มีใครกินก็เลยไม่ได้กินกับใครวิธีแก้ปัญหาก็คือก็เลยหลับไปเลยตอนบ่ายก็มีงีบหลับไปแล้วก็เพิ่งตื่นมาประมาณสองชั่วโมงที่แล้วนี่แหละแล้วเดี๋ยวตอนนี้ก็ได้เวลากินข้าวเย็นแล้วก็เดี๋ยวไปดูนะคะว่าวันนี้เดี๋ยว จะเอาตัวรอดยังไงอีกหนึ่งวัน เป็นเรื่องบังเอิญมากเพราะว่า เจอเขาแจกน้ำฟรีพอดีอ่ะ พอดีเลยไม่อยากจะเชื่อเลย เสร็จละ
มีปลาทอดไหมครับ
ปกติกินกาแฟสดร้านนี้แต่วันนี้เอาไว้ก่อน กินกาแฟฟรีที่ต้นกล้าไปก่อน รู้แล้วนะ เฮ้ยมันอยู่ในกฎไหมว่าห้ามให้ทานอ่ะ ช็อตนี้เรา off the record ได้ไหม มึงมีแบงค์ยี่สิบไหมกูไม่มี มึงมีแบงค์ยี่สิบไหมกูฝากอ๋ออ๋อเหรอเออไม่เป็นไร
ไม่มีมีแบงค์ร้อย
ค่ะ ความมีแบงค์ยี่สิบไหม ยืมเลยดิ
ทำอะไร
ให้ทาน
ยืมให้กูให้เงินขอทานด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูให้กู
จ่ายมันด้วยแล้วกัน
น่ากินมากเลยค่ะ แต่อันนี้ไม่ค่อยยั่วกิเลสปุ๊กเท่าไหร่เพราะปกติปุ๊กก็ไม่ค่อยได้กินอาหารญี่ปุ่น มันเป็นเพื่อนเขามันเป็นเพื่อนเขา ตอนนี้อยู่แมคโคร อยู่ในห้างขายปลีก ขายส่ง ขายส่งที่ใหญ่ที่สุด ตลกมากเลยสัปดาห์ไม่ซื้อแต่มาอยู่ในห้างขายของเพื่อคนที่คุณรัก ยี่ห้อหมีแพนด้า นี่ค่ะจะปีใหม่แล้วกระตุ้นยอดขายด้วยการทำให้เป็น gift set คริสต์มาสอะไรเงี้ย มาดูค่ะไม่มีปัญญาซื้อ มาช่วยเขาขน แบบนี้ไหมคะ ทุนนิยมมันน่ารักอย่างนี้เอง